โอฮาโยโกเซมัส
เดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้
อิตาดากิมัส
ดูกัน
<laughs> ระวังรถ สวัสดี ไม่แจ้งเตือนเหรอแม่ ไม่มีใครดูเลย
แม่ล่ะ
นั่นน่ะสิ สงสัยไปวิ่งอยู่มั้งกี่โมงล่ะที่ไทยอ่ะ
6 โมง
อ๋อ
เนี่ยว่ารถอะไรมันเหมือนรถไฟนะ
ไหน
กดดิเนี่ยมันเป็นรถไฟ
ไม่เรากดรถบัสแต่มันบอกสายหรือเปล่าไม่เราไม่ได้กดบัสแต่เราบอกสาย
ดูยังไง
ถ้ามันเขียนสายมันมีรถเมล์เนี่ย
สวัสดี
แต่มันถึงเลยเหรอ
เออมันซื้อยังไงตัว
ไม่รู้อ่ะก็ไม่พูดถึงนี้เหรอ
เราไปซื้อข้างบนอ่ะ
แม่ไปไหนล่ะ เข้ามาดูซิบอกให้ไลฟ์สดไม่ใช่เหรอ แล้วหนูจะไปแล้วนะ เดี๋ยวแบตหมด ฮะ
อ๋อเหรอ ไหน
ดูเวลาดิ
เนี่ยเหรอบัสอันไหนเนี่ย
กี่บาท
26 นาที
นี่6 นาทีแต่แค่ไหนนะ200อ่ะ
ดูยังไง ดูหนูยังไง
เท่ากัน
อ๋อ หนู
เอาเหรอ
ไลฟ์ใน YouTube
เราไปนู่นเราเสียแล้ว160 แล้วต่ออีกเนี่ย
อ๋อ
สองต่อใช่ไหม
<laughs>
ใช่
เอาถามเจ้าของช่องไปไหมบัสอ่ะ
ฮะ
จะลองไปบัสไหม
เอาถ่ายอยู่เหรอ
ไม่ถ่าย
ไปค่ะ
แต่มัน26 นาทีอ่ะอยากรู้ความเป๊ะของญี่ปุ่นเหมือนกันแหละ รถเมล์เขามันไม่ช้าดิ
แต่ไปไม่เป็นนะ ไม่เคยขึ้น
หมายถึงว่าพี่โลมันถึงเลย
เหรอไป
เคยไปเคยขึ้น
ไม่ลืมไปว่าเราบ่นว่ารถเมล์มันจะช้าดิลืมไปมันไม่ใช่ประเทศไทย
เออ
มันต้องไปบัสนะ
แม่ทำไมไม่มาดูล่ะ
ป้ายนี้เหรอ
หนูไปแล้วนะ
ไป
บ๊ายบาย เดี๋ยวหนูถึงแล้วหนูจะไลฟ์สดให้ดูใหม่
รถที่ตรงไหน อันนี้ใช่ไหม63ใช่ไหมก็ไปสิ